สวัสดีครับ วันนี้รายการ Doctor Kids จะพาน้องๆมาดูวิธีการทำงานของคุณหมอผิวหนัง ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ แล้วหมอผิวหนังเขามีวิธีการรักษาคนไข้อย่างไรบ้าง เรามาหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไอรินค่ะ วันนี้หนูอยากรู้ว่าหมอผิวหนังเขาทำงานกันยังไงบ้างค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลศิริราชนะคะ หมอผิวหนังที่เนี่ยจะต่างจากหมอผิวหนังที่อื่นอยู่หน่อยนึง ก็คือว่าในขณะที่หมอผิวหนังที่อื่นส่วนใหญ่เราก็จะมีการตรวจรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคผิวหนัง แต่ที่เนี่ยก็จะมีงานเพิ่มไปอีก เพราะศิริราชเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการตรวจรักษาแล้วเนี่ยเราก็จะยังมีการเรียนการสอน คือสอนนักศึกษาแพทย์ แล้วก็สอนคนที่กำลังจะมาเป็นหมอผิวหนัง แล้วก็อันสุดท้ายคือเรามีการวิจัย
คนไข้ที่เขาเป็นโรคผิวหนังค่ะ ส่วนใหญ่เขาเป็นโรคอะไรมาหรอคะ
จริงๆ คนไข้ที่มาหาหมอผิวหนังนะ หมอว่าแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยคือเป็นโรคผิวหนังจริงๆ อีกกลุ่มหนึ่งที่มาคือกลุ่มที่อยากจะดูแลผิวหนังให้ดูสวยงาม หรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยดูเรียกว่าดูดีขึ้น
แล้วถ้าวันนี้หนูอยากลองเป็นหมอผิวหนังได้ไหมคะ
ไหนๆวันนี้ไอรีนอุตส่าห์มาเยี่ยมหมอละ หมอจะมีจะพาไปดูหลายๆอันดีกว่า
หนูพร้อมแล้วค่ะ
ไปเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นห้องแลบที่เราเอาไว้ตรวจเชื้อรา จะเห็นว่าเห็นไหมเราก็ทุกคนก็จะต้องทำความสะอาดนะ มีแอลกอฮอล์เดี๋ยวต้องทำมือให้สะอาดด้วยเดี๋ยวมันมันจะกระเด็นนิดนึงอ่า ทุกคนก็ต้อง
ขอบคุณค่ะ
ทำล้างมือนะให้สะอาดก่อนนะ แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์เนี่ย อันนี้ก็จะมีมีดใช่ไหมคะ เราก็จะขูดเนื้อตรงเล็บเนี่ยออกมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ลงบนแผ่นกระจกแบบเนี้ย อันนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นแผ่นสไลด์ที่เป็นแผ่นแก้วใช่ไหม เสร็จปุ๊บเราจะเอาเชื้อหรือว่าเอาเศษเล็บวางลงไปในนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูว่ามันมีเชื้อราที่เราสงสัยหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเราก็จะรู้ว่าเชื้อรานี้เป็นเชื้อราประเภทไหน เราจะได้ให้ยารักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ จะเห็นไหมที่เขาขูดสไลด์มาที่เป็นแบบเชื้อต่างๆเนี่ยมันจะมาเป็นอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเราก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ผ่านแว่นขยาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองเห็นเนี่ยก็จะเห็นอันเนี้ยที่เป็นแบบภาพขยายแบบเป็นสิบเป็นร้อยเท่า
โอ
นี่คราวนี้เวลาที่เรามาเลือกหาเราก็จะมามองว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะเราก็ปรับกล้องเลือกหาตำแหน่งต้องมองทั้งอันให้เห็นว่าเอ๊ะมันมีเชื้อราหรือเปล่าเนาะนี่แล้วคนไข้คนนี้เราก็เจอจริงๆด้วย
้
มันจะเป็นก้อนๆเป็นสะเก็ดสะเก็ดเป็นสายๆตรงนี้อ่ามาลองดูเห็นไหมมันจะเป็นเส้นๆแล้วมีกลมๆแล้วก็เป็น้อ่า
โอ
อันเนี้ยเป็นหน้าตาของเชื้อราอันนี้เราก็ดูเชื้อราจบกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหมอว่าหมอจะลองพาไอรินไปดูผิวหนังปกติกันบ้างว่ามันมีคุณสมบัติยังไงและเรามีเครื่องที่จะตรวจอะไรยังไงกันได้บ้าง
ค่ะ
ใช่เลยค่ะอันนี้ก็เป็นห้องเรียกว่าตรวจสภาพผิว
อืม
เดี๋ยวหมอขอแนะนำให้รู้จักกับพี่แนนก่อน
ค่ะสวัสดี
พี่แนนเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญเรื่องการตรวจสภาพผิวของเราอ่ะเดี๋ยววันนี้เราสองคนจะรู้ว่าผิวเราสองคนต่างกันขนาดไหน
โอ้ย
<laughs> อ่ะมาเดี๋ยวไอรีนนั่งด้านนี้นะคะอ่ะทางนี้ทางนี้ข้างนั่งใกล้ๆพี่แนนเลยแล้วเดี๋ยว
เชิญนั่งค่ะ โอเคเข้ามาเลยค่ะ
หมอนั่งใกล้ๆอ่ะนี่
วิธีการตรวจอันนี้คือทำยังไงบ้างเหรอคะ
ก็เครื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นเครื่องที่เอาไว้ตรวจคุณสมบัติของผิวหนังซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ไอรีนดูสี่อย่าง
ค่ะ
อันแรกสุดคือเราจะมาดูภาพขยายของผิวหนังก่อนซึ่งกล้องอันนี้จะช่วยให้เราเห็นสภาพผิวของเราอย่างขยายใหญ่ๆชัดๆเลยว่าผิวใครละเอียดกว่ากัน
โอ้โห
เราต้องมาเทียบผิวเราสองคนกันหน่อยเอานี่เดี๋ยวให้พี่แนนวัดผิวไอรีนก่อนเออ
ค่ะงั้นเดี๋ยวมาลองดูเลยนะคะ
ค่ะ
นี่
อันนี้นะคะ
นะจริงๆไม่เจ็บแล้วไม่อะไรเลยนะ
ไม่ไม่เจ็บเลยค่ะแค่สัมผัสบริเวณผิวหนังด้านบนนะคะแล้วก็ขยะดูในนะ
อ่าให้ดู จะบอกว่าลักษณะของผิวเด็กเนี่ยคือผิวที่มีเส้นใยแบบอย่างเงี้ยเยอะๆยิ่งเยอะมากแสดงว่าผิวละเอียดและเด็กมากนี่เห็นไหมดูความละเอียด
นี่ค่ะอ่าอย่างบริเวณด้านในนะคะ
จะละเอียดมากเลยเป็นใยแมง
แบบนี้เลยค่ะ
โห
มุม นี่จุดๆพวกนี้เป็นรูขุมขนที่มีขนออกเห็นไหมที่มีจุดอยู่อ่ะเดี๋ยวดูของป้าหมอตายแล้วรู้สึก
ค่ะ
<laughs> กุ้มใจมากเฮ้ยไม่เลวเหมือนกันแต่สังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมเห็นไหมผิวของป้าหมอจะเส้นน้อยกว่าแล้วก็มีความ
<chuckles> อันนี้ขอโทษนะคะโอ้ยอันนี้
อืม
แห้งเป็นขุยเล็กๆ
ค่ะ
นี่ค่ะดูด้านบริเวณด้านใน
อ่า แต่ถ้าตรงเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยโดนแดดผิวก็จะดูเด็กกว่าผิวที่ดูแก่นี่ดูดูดูนะเนาะเห็นไหมดูนี่เห็นไหมนี่ของเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเส้นเยอะดูไม่ค่อยต่างกับเด็กอายุสิบขวบเท่าไหร่นะ
อ๋อมีเส้นเยอะ
<chuckles> ดูนะคะอันนี้เป็นของอาจารย์
เห็นไหมคุยตายแล้วเทียบกันไม่ต่างกันเลยดูสิ
ไม่ต่างกันเลยค่ะใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียงมาก
โอ้ใกล้มาก
ก็ตรวจอันต่อไปของผิวเรานะคะก็คือการวัดปริมาณน้ำในผิวจริงๆอันเนี้ยถึงแม้ว่าหน้าตาผิวของหมอกับไอรีนไม่ต่างกันมากแต่ในคนอายุเยอะๆปริมาณน้ำในผิวของคนอายุเยอะจะน้อยกว่าปริมาณน้ำในผิวของเด็กแน่นอนมาดูกันว่าเราวัดกันยังไงอ่ะเราก็มีเครื่องมืออันหนึ่งที่จะบอกปริมาณน้ำได้ซึ่งพอวัดเสร็จปั๊บจะขึ้นเป็นกราฟอย่างนี้ให้เห็นเลยเอออ่ะมาก็เริ่มวัดหลังมือนี่ซึ่งนี่จิ้มอย่างนี้ไปปุ๊บเห็นไหมตึ้งก็จะเห็นว่าปริมาณน้ำในผิวของหมอเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักหกสิบหก
คือ
หกสิบเจ็ดอ่ะมาลองดูซิ
โอ้
ดูซิว่าวินาทีแห่งความตื่นเต้นเฮ้ยน้อยกว่าของเรา <laughs> ดูนี่ดิ
แล้วหนูต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
คือเวลาที่ผิวเราแห้งเนี่ยมันจะเกิดข้อเสียคือเราจะเกิดการระคายเคืองง่ายเพราะฉะนั้นพวกนี้เราก็ต้องคอยทาพวกครีมบำรุงผิวมอยเจอไรเซอร์สำหรับเด็กเพื่อทำให้ผิวเราเราเนี่ยเหมือนกับมีความชุ่มชื้นแล้วมันก็จะแข็งแรง
อืม ค่ะ
อันสุดท้ายที่เราจะมาดูกันคือเราจะมาดูความยืดหยุ่นของผิว
คือหมายถึงอะไรเหรอคะ
ที่เขา อ่าก็เคยได้ยินว่าเขาพูดเรื่องหน้าเด้งผิวเด้งไง
อ๋อ
ไอ้นี่แหละ
โอ
บอกพวก้นี้นี่จะมีความสัมพันธ์กับคอลลาเจนในผิวเลยนะรู้ไหมว่าผิวของคนเรานะพออายุเยอะขึ้นอายุเกินสามสิบขึ้นไปคอลลาเจนบนผิวเราจะลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์
โอ
เพราะฉะนั้นต้อนนี้สมมุติไอรีนมีคอลลาเจนเต็มร้อยไงหมออายุสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เท่ากับหมอเกิน สามสิบ มาแล้ว สิบเจ็ด ปี คอลลาเจนหมอเหลือแค่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของที่มีเองนะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเวลาวัดแล้วความยืดหยุ่นมันก็จะสู้คนที่อายุน้อยกว่าไม่ได้
แต่บางทีหมออาจจะเยอะกว่าหนูก็ได้นะ
อ่า อันนี้ก็ต้องมาดู เพราะว่าเราก็มีวิธีการในการดูแลผิวที่ทำให้คอลลาเจนของเรายังดีอยู่
ค่ะ
อ่ะ มาวัดกัน แต่เครื่องนี้เนี่ยมันจะมีดูดๆนิดนึงนะ ไม่ต้องตกใจ อย่างเมื่อกี้เราจะแค่แปะๆใช่ไหม ตอนนี้มันจะมีดูดๆ นี่ อันนี้ก็คือวัดความยืดหยุ่นของเราว่าผิวเราดูดและปล่อยดูดและปล่อยได้ดีขนาดไหน ซึ่งจริงๆ อันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะ ยังดีอยู่ อ่ะ เราก็ลองซิผิวเด็กจะดูดกันได้ขนาดไหนนะ มันจะรู้สึกจี๊ดๆนิดนึงนะคะ อ่ะ ตืดเนี่ย วางไว้เฉยๆไม่ได้เจ็บนะ มันจะรู้สึกว่ามันมีการดูดเบาๆ หรือบางคนก็อาจจะไม่รู้สึกเลย อันนี้เทียบกันของหมอเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ของไอรีนเป็นสีเขียว จริงๆก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมาก แต่ดูนี่เห็นไหม ของไอรีนเนี่ยเห็นปะ เวลาที่ปล่อยเห็นไหม ความยืดหยุ่นอาจจะดีกว่าของหมอหน่อยนึง เห็นไหมคะ อันนี้เห็นชัด เพราะว่าหมอเสียคอลลาเจนไปเยอะแล้ว เห็นไหม ความดูดถูกดูดได้สูงกว่า ปล่อยออกมาก็คืนตัวน้อยกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นความต่างกันของคนที่อายุเยอะกับคนที่อายุน้อยให้เห็นได้ชัดเจน
อ๋อค่ะ
ตรวจเช็คเรื่องผิวกันไปแล้ว ต่อไปคุณหมอจะพาน้องไอรีนไปทำอะไรต่อ ตามไปดูกันเลยครับ
อ่ะมาไอรีนเป็นไงตื่นเต้นไหมวันนี้หมอเพียบเลย คุณหมอทั้งหลายนี้เป็นลูกศิษย์ของของหมอค่ะ เพราะว่าวันนี้เราเข้ามาอยู่ในระบบการเรียนการสอนเพื่อที่จะสอนให้คุณหมอทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการฉีดฟิลเลอร์หน้าคนไข้ได้
โอ้
คนไข้คนนี้ถูกฉีดมาละ รอบนี้เป็นรอบที่สาม เราก็จะเวลาเราจะสอนนักเรียนเนี่ยเราก็จะสอนให้เหมือนกับเวลาเขาเป็นหมอจริงๆ
อืม
ก็ เงยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ ฉีดให้นะ เห็นไหมพี่เขาก็จะค่อยๆฉีดเข้าไปทีละนิดทีละนิดเห็นไหมเราก็จะเห็นว่าครั้งที่ฉีดเห็นไหมแก้มคนไข้เริ่มโค้งขึ้นมานิดหน่อย
ค่ะ
สวยเลยคือฉีดปุ๊บก็จะเห็นทันทีว่าหน้าคนไข้เริ่มเต็มเริ่มสวยขึ้นเดี๋ยว
แล้วคนไข้ไม่เจ็บเหรอคะ
อ่าก็ดูหน้าตาคนไข้ว่าเจ็บไหมล่ะเห็นไหมคนไข้ไม่เจ็บเพราะว่าในฟิลเลอร์เนี้ยมียาชาปนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยคนไข้ก็จะค่อยๆชาและอีกอย่างหนึ่งคุณหมอไนซ์เนี่ยถูก
อ๋อ
train มาอย่างดีแล้วมือเบามาก
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็ฉีดอย่างสบายใจเลยอะ Stop done take it off อ่าไอรีนดูนี่ยืนตรงนี้ลุกขึ้นนั่งนิดนึงนะคะ เห็นไหมว่ารอยแก้มด้านนี้ไม่มีร่องดำๆแล้ว
อ๋อ
นะดูนี่ดูนี่เห็นไหมดูนี่เห็นยังแล้วดูสิแก้มข้างนี้ใช่ไหม
ดูนูนขึ้น
ดูนูนแล้วก็ยกกว่าข้างนี้เห็นไหมแล้วดูเอาเข้าจริงๆหน้าด้านนี้ดูเล็กกว่าด้านนี้ด้วยไม่ห้อยละเห็นตรงนี้ยังห้อยๆไหมลิฟเลยเห็นไหมคุณหมอเก่งไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้ย เก่งค่ะ โห วันนี้หนูสนุกมากๆเลยค่ะ ได้ไปดูทั้งการตรวจผิวหนัง แล้วก็ การดูแลผิวหนัง แล้วก็ได้ดูทั้งความเสริมความงามด้วยค่ะ
เป็นไงแล้วรู้สึกชอบการเป็นหมอผิวหนังไหมคะ
ชอบค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะ จะเป็นคุณหมอผิวหนังก็ต้องดูแลผิวหนังของตัวเองด้วย ดื่มน้ำเยอะๆ ทามอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ทาครีมกันแดด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราได้เป็นหมอผิวหนัง เราก็จะเป็นหมอผิวหนังที่มีผิวที่สวยด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ยินดีเลยค่ะ แล้วก็ว่างๆเรามาเยี่ยมกันใหม่นะคะ
ค่ะ